สวัสดีนะครับนักเรียนพบกันอีกครั้งกับครูคิมนะครับทัศนศิลป์ในคาบที่ 2สำหรับวันนี้นะครับเป็นการสร้างสรรค์ผลงานภาพปะติดกระดาษสีเป็นยังไงนักเรียนไปดูกันครับ สำหรับภาพแรกนะครับเป็นภาพดอกทานตะวันโดยใช้เทคนิค ร่างด้วยดินสอนะฮะแล้วก็ฉีกกระดาษสีมาติดตามรูปร่างที่เรากำหนด ส่วนภาพที่2นะครับเป็นของผลส้มเหมือนกัน เป็นรูปร่างวงกลมนะฮะแล้วก็ฉีกกระดาษสีมาแปะนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของกิ่งและใบ ต่อมานะครับอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานภาพปะติดมีอะไรบ้าง 1. กระดาษสีนะครับที่เราจะใช้ในการสร้างผลงาน 2. กรรไกรนะฮะจะใช้เทคนิคฉีกหรือใช้กรรไกรตัดก็ได้ 3. กาวนะฮะขอเป็นกาวเนื้อสีขาวกาวลาเท็กซ์นะครับไม่เอาเป็นกาวเนื้อสีเหลืองนะครับเพราะมันจะมีกลิ่นเหม็น แล้วก็สุดท้ายก็คือดินสอนั่นเองในการร่างภาพก่อนที่จะเอากระดาษสีไปติดในรูปร่างนั่นเอง เรามาดูวิธีการสร้างสรรค์ผลงานภาพปะติดนะครับว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้างอันดับแรก 1 เราร่างรูปร่างด้วยดินสอนะครับตามรูปร่างที่เรากำหนดหรือจินตนาการได้เลย 2. คุณครูร่างเป็นวงกลมขึ้นมานะครับให้ประกอบเป็นรูปร่างต่างๆ 3. คุณครูใส่วงกลมเข้าไปและ 4. วงกลมด้านขวาเห็นไหมครับเริ่มใส่ลวดลายต่างๆที่เราต้องการได้เลย ตอนนี้กลายเป็นรูปร่างที่คล้ายผีเสื้อแล้วเห็นไหมครับทีนี้เราก็ใช้กระดาษสีติดลงไปตามรูปร่างที่เรากำหนดก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นชิ้นงานที่คุณครูจะกำหนดให้นักเรียนทำในคาบนี้นะครับเป็นการตัดกระดาษสีเป็นรูปร่างต่างๆแล้วปะติดให้เกิดรูปร่างตามจินตนาการในส่วนของเทคนิคการปะติดนะครับนักเรียนจะตัดเป็นรูปร่างจากกระดาษสีเลยก็ได้หรือจะร่างภาพ ด้วยดินสอบนกระดาษไปก่อนแล้วฉีกกระดาษสีมาติดก็ได้นะครับสามารถผสมทำได้ทั้งสองเทคนิคนะส่วนที่นักเรียนจะทำต่อไปก็คือให้นักเรียนสร้างภาพปะติดตามจินตนาการนะครับ วัสดุกระดาษสีนั่นเองส่วนขนาดของผลงานใช้เป็นกระดาษขนาด A4 นะครับจะใช้เป็นกระดาษ วาดเขียนก็ได้หรือเป็นกระดาษ A4 ธรรมดาก็ได้นะครับแต่ให้นักเรียนเว้นขอบด้านละ1เซนจากขอบกระดาษนะครับเพื่อเป็นกรอบของงานของนักเรียนนั่นเอง สำหรับคาบนี้นะฮะครูคิมสวัสดีครับ